โอเค อีกหน่อยค่อยเจอกันนะ Dann bis bis nachher. Dann bis nachher. Sehr gut. โอเค อย่า dann dann ก็งั้นนะ bis nachher ก็คืออีกสักหน่อย เดี๋ยวเจอกันนะ เช่น เราไปเรียนภาษาเยอรมันแล้วนัดเพื่อน วิขอทำการบ้านอีกสักหน่อยนะ ไปเจอกันที่ร้านกาแฟ dann bis nachher นะคะ ประโยคต่อไปค่ะ มันไม่แพงเลย เราสามารถจ่ายได้ Es ist bezahlbar. Es ist bezahlbar. Es ist bezahlbar. ลงท้ายด้วย bar ใช้กับ es ist das ist นะคะ bezahlen มาจากคำว่า bezahlen bar แปลว่าจ่ายได้ นั่นก็คือมันไม่แพงเลยจ่ายเลยนะคะ นั่นก็คือใช้ตอนไหน ฉันอยากจะได้รถคันนี้จังเลย มันไม่ได้ราคาแพง Es ist bezahlbar เราก็สามารถทำได้นะคะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ ฉันไม่สามารถที่จะไปได้นะคะ ไม่สามารถจะมาได้ไปได้ เราจะใช้ Ich kann nicht kommen. Ich kann nicht kommen. อีกรอบค่ะ Ich kann nicht kommen. Sehr gut. Ich kann แปลว่าฉันสามารถใช่ไหมคะ nicht แปลว่าไม่ kommen แปลว่ามานะคะ แล้ว kommen ตัวนี้นะคะ ตอนไหนก็ตามที่เราใช้ ich kann คำสุดท้ายจะต้องมี an เสมอ นั่นก็คือคำกริยาเต็มที่ไม่ได้ผันนะคะ Ich kann nicht kommen ก็คือฉันไปไม่ได้ ฉันมาไม่ได้ เราเจอในลักษณะไหนเพื่อนชวนไปเที่ยวไปไม่ได้มาไม่ได้นะคะ หรือว่าเขียนจดหมายลาครูนั่นเอง Ich kann nicht kommen ประโยคต่อไปค่ะ เดี๋ยวฉันจะแวะไปละกัน Ich komme vorbei. Ich komme vorbei. อีกรอบค่ะ Ich komme vorbei. เออ Ich แปลว่าฉัน komme แปลว่ามา vorbei แปลว่าผ่านไป นั่นก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเดี๋ยวแวะไปหาแล้วกัน Ich komme vorbei ไปแบบรวดเร็วไปแบบกระทันหันนะคะ ไปแป๊บเดียวเราจะใช้ Ich komme vorbei นะคะ โอเค ประโยคต่อไปค่ะ โอเค <laughs> ประโยคต่อไปคือวิดีโอต่อไปนั่นเอง โอเค โอเค เราได้แล้วนะคะ โอเค อากาศเป็นยังไง ยังไงบ้าง อากาศเป็นยังไงบ้าง ในภาษาเยอรมันมีชื่อว่าอะไรเอ่ย อากาศเป็นยังไงบ้าง ลองออกเสียงดูสิคะ อือ Wie ist das Wetter? Wie ist das Wetter? Wie อีกรอบค่ะ Ist das ใส่เซอร์เข้าไปด้วยนะคะ das Wetter อากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้อากาศดีมากเลยที่เยอรมันนะคะ ก็คือช่วงหน้าไหนเอ่ย ช่วงหน้าเดือน เอ่อ บางเดือนนะคะ ก็คือเดือนเมษาพฤษภานี้ก็โอเค ไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าหน้าร้อนมันก็ร้อนมากเนาะ Wie ist das Wetter? ออกไปข้างนอก อู้ อากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ เราใช้บ่อย พูดถึงอากาศใช้บ่อยมากที่เยอรมันเนาะ โอเค Wie แปลว่าอย่างไร ist เป็นอยู่คือ das Wetter ก็คืออากาศนั่นเอง มันอันตรายเกินไปนะคะ อย่าเอาต้นไม้ออกไปข้างนอกนะ อย่าเอาพืชพันธุ์ดอกไม้ของฉันออกไปข้างนอกนะ มันอันตรายเกินไปเพราะว่ามันจะแข็ง เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ตอนเย็นตอนกลางคืนเนาะ โอเค das ist zu gefährlich. Das ist zu gefährlich. Das ist zu gefährlich. Mhm. Das ist แปลว่านั่น zu แปลว่าเกินไป gefährlich แปลว่าอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นมันอันตรายเกินไป สมมุติว่าเรามีต้นไม้ หน้าร้อนเราจะเอาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้แฟนกำลังจะเอาออกไปเดือนมกรากุมภามีนา เดือนมีนาแล้วกันเนาะ แล้วมีนาเนี่ย มีนาเมษาเนี่ย หรือบางครั้งมีนาก็ยังหนาว เอาเมษาแล้วกัน เมษาเนี่ยตอนกลางวันจะร้อน แต่ตอนเย็นจะหนาวนะคะ ต้นไม้หรือพืชพันธุ์ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเราออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นเราต้องรอก่อน มัน das ist zu gefährlich มันอันตรายเกินไป เดี๋ยวต้นไม้พังนะคะ โอเค so เราสามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ ก็คือ man kann sie vergleichen อีกรอบค่ะ man kann sie vergleichen.
Vergleichen อือหือ ไม่ใช่ vergleichen นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ออกเสียง ken นะคะ สระไอ ปากเรามันไอ ปากเรามันยิ้มนะคะ ยิ้มเราจะต้องออกเสียงเป็น chen เอ่อ vergleichen ในภาษาเยอรมันไม่มี มีแต่ chen นะคะ โอเคเอ่อ man kann sie vergleichen ใช้ตอนไหน เราไปดูเสื้อตัวหนึ่งในอินเทอร์เน็ต แล้วเสื้อตัวนี้มีขายหลายร้านมากเลย เราก็เลย vergleichen เปรียบเทียบราคานั่นเอง มันแปลว่าเรา คนเรานะคะ ไม่ใช่ผู้ชายนะคะ ผู้ชายต้องมี n สองตัว แต่ตรงนี้ปกติแล้วเขียนตัวเล็ก แต่มันอยู่หน้าประโยคหรือเริ่มต้นประโยคจะต้องเขียนตัวใหญ่ใช่ไหมคะ มัน kann แปลว่าสามารถ sie ก็คือสิ่งของสองสิ่งนะคะ แล้วก็ vergleichen ก็คือเปรียบเทียบกันนั่นเองเนาะ โอเค ฉันเพิ่งนึกได้ โอ้ เพิ่งนึกได้เมื่อกี้ ลืมอะไรดีล่ะ ลืมปิดประตูหน้าต่างนะคะ Mir ist aufgefallen. Mir ist aufgefallen. ถ้ามีตัว L สองตัวติดกันแบบนี้ต้องออกเสียงรวดเร็วนะคะ fallen นะคะ ไม่ใช่ fallen Mir ist aufgefallen แปลว่าฉันเพิ่งนึกได้ ลืมปิดประตู ลืมปิดหน้าต่างนะคะ ถ้าไม่ปิดหน้าต่างอากาศเย็นเข้ามาแพงนะคะ Mir ist aufgefallen แล้วก็ aufgefallen มากับ mir เสมอ mir แปลว่าฉันนะคะ ฉันในภาษาเยอรมันมีสามคำ คำก็คือ ich mich แล้วก็ mir นั่นเอง ฉันจะทำยังไงดีนะคะ ก็คือวันนี้พรุ่งนี้ฉันต้องไปเรียนหนังสือละ แต่ฉันยังไม่มีหนังสือเลย ฉันจะทำยังไงดีคือ Was kann ich jetzt machen? Was kann, oh, muss, Entschuldigung, <laughs> ich jetzt machen ปกติใช้ kann ได้นะคะ อีกรอบค่ะ Was muss ich jetzt machen? อือฮึ ja Was แปลว่าอะไร muss แปลว่าต้อง ถ้าเมื่อกี้พูดเป็น kann ไป ก็แปลว่าสามารถ ฉันสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ แต่อันนี้เป็นต้อง ฉันต้อง yeah, ich แปลว่าฉัน jetzt แปลว่าตอนนี้ machen แปลว่าทำนะ Was muss ich jetzt machen? ก็คือฉันต้องทำยังไงดี ฉันไม่มีหนังสือไปเรียนเลย ฉันจะไปซื้อที่ไหนดี นั่นเอง So ประโยคต่อไปค่ะ โอ้ วันนี้อากาศดี ฉันก็เลยจะบอกว่า ich gehe raus. Ich gehe Raus raus mit R นะคะโอเค ich แปลว่าฉัน gehe ออกไปเดินไปนะคะแล้วก็ raus ก็คือออกไปข้างนอก aus นั่นเองมันมาจากคำว่า aus นะคะเนาะแต่เราจะพูดกันในชีวิตประจำวันหรือชีวิตจริงก็คือจะใช้คำว่า raus ich gehe raus นะคะโอเค so ประโยคต่อไปค่ะ ฉันไม่มีเวลา ฉันไม่มีเวลาในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. อีกรอบค่ะ Ich habe keine Zeit. อือฮึอย่า ich แปลว่าฉัน habe แปลว่ามี keine แปลว่าไม่ เวลาคือใส่ทำไมตรงนี้เติม a ก็เพราะใส่มันเป็นเพศดีนะคะ เป็นเพศดี เราก็เลยจะจับเอาตัวนี้มาเติมตรงนี้ ปกติพื้นฐานของคำว่าไม่คือ kein เฉยๆนะคะ มันมีการเติม a ก็เพราะว่าใส่มันเป็นเพศดีเนาะ Ich habe keine Zeit ก็คือฉันไม่มีเวลาเลย ฉันไม่มีเวลาทำอะไรเลย อย่างเงี้ยนะคะ โอเค so เธออยากจะไปไหม เธออยากจะทำไหม คือ hast du Lust อีกรอบค่ะ hast du Lust พร้อมกันค่ะ hast du Lust ใช่ เอ่อ เราจะชวนแฟนไปกินข้าว Hast du Lust เธออยากจะไปไหม ไปด้วยกันไหม ชวนเพื่อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะออกข้อสอบด้วยนะ ตรงที่พูดของ บี ไอ นะคะ อือ